ก็สิเข้ามาทำความสะอาด มาเป็นประจำอยู่แล้วแต่นี่ก็ได้มาอยู่ยาวเลย คักแต่เนาะบัดนี้ กำลังนอนแล้ว
มันมีหลี กลางเป๊ะ นะคะ ว่ากันหอดใส่อยู่ติ
พ่อเราออกเลี่ยงเมือง
โอ้
พ่อบอยคะหนูขอสมัครเป็นนักร้องได้ไหมคะช่วงนี้ยังไม่ได้รับนะลูก ปีหน้าเด้อเดี๋ยวรอฟังประกาศในเพจนะสำหรับลูกๆที่จะมาออดิชั่นนะครับ ช่วงนี้งดก่อน เพราะว่ามันพอดีแล้วครับ 2-3 คนอยู่หันน้องแพรว่ากาฟิวน้องน้ำมนต์น้อง แมงโกก็พอดีแล้วนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันใหม่ พ่อสิบ่มีเวลาดูแลลูกมันเอามาหลายคนมันดูแลบ่ทั่วถึงก็สิยากอีก ให้ผู้นึงร้องก็สิยังผู้นึงคันบ่ได้ร้องนำกัน ก็ย้านพ่อก็ย้านน้อยใจ บ่แม่นแต่เฮาน้อยใจแฟนคลับก็น้อยใจก็มีบางเที่ย ผู้เป็น พ่อผู้เป็น โตกลางนี่มันสิ เฮ็ดงานยาก ปาดกันพี่น้องหมื่นคนเข้ากลุ่มนี่คือสิคักเนาะมาค้ำคุณเนี่ยพ่อกับแม่อีหลีบ่จักเด้อพี่น้องเพราะว่า ยอดวิวทั้งของยาของยายนี่
ขึ้น
ขึ้นสูงขนาด
ขอบคุณ
ทั้งของพ่อ
ค่ะ
ทั้งเพจผมอ่ะพี่น้อง ที่เป็นคลิปลูกน้องเพชรน้องพลอยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ล้านวิวทุกคลิปเลยทั้งของหน้าอาด พี่น้อง ให้ความสนใจให้ ความหักเขามาเบิง น้องพลอยนะเหมือนน้องพลอยเขาจะติดพ่อส่วนมากเขาจะ ซบพ่อเนาะ สิมีโอกาสได้อยู่กับพ่อไม่แต่ละครั้งที่มาเจอเนี่ย คือจักว่าเป็นอย่างนี้สิได้เศร้าใส่แต่น้องพลอยตลอด
อืม สิเรียนไปหาแต่
รับแล้ว
เรียนไปหาพ่อ
อันนี้พี่พลอยครับพี่พลอยน้องเพชรน้องเพชรอยู่กับแม่ พ่อบอยได้ร้องเพลงตอนไหนคะ
หนาวบ่ล่ะ
พี่พลอยเหมือนยายสวยสนิทกับพ่อบอยมาก
ว่า
เนี่ยดีเราเห็นตีนลานเลยแล้วบอกว่า นี่ล่ะนี่ตีนพระพุทธเจ้าเจ้าเบิ่งก็ไปเบิ่งพระองค์ใดนั่งอยู่บ้านดู
เออ ตีนเปิบเปิบ
ตีน ปลายใหญ่ๆแต่นิ้วตีนเรียงกันจุด
ตีน ตีนเต็มดีดีได้แม่
แม่
คือตีนเสมอกันดีไหม
ไปเบิ่งเรียงนิ้วตีนเพิ่นเรียงกันจัดคักเลยเด้
ตีน พี่พ้อยน้องเพชรเนี่ย ตีนเสมอ
ว่ามันครบหมดบ่เพราะว่า มันแฝดแม่มาอยู่กันได้แล้วแฝดมันก็เต็มหมดอยู่สินี่ข่อยเล่นไรบ่
ครบเหมือนตัวอย่างปกติ
เออครบหมดปกติหมดทุกแนว
หนังตีนเป็นนุ่นๆซะแล้วแม่ ตีนก็เพียงกันนิ้วก้อยเถินก็มีโพเพียงจัด
AB คือพ่อกับแม่ครับยานี่คือที่ที่เด้อพี่น้องบ้านฮักทีที น้องพ้อยน้องเพชรนี่กับบ้านฮักพีพี พอดีพอดีพอดี ทั้งหลังดิที่ที่ พี่น้องเบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นก็มีความสุขเนาะ
ขอ กำลังใจในที่ให้อัน
มีเวลายอมผม
ขอกำลังใจให้ที่ย้ำเวลาลูกงอแงีนะคะ
หลงรักครอบครัว น้
ย้ำหลานงอแงนี่
เขานี่แล้วตั้งแต่
โอ้
ถึง 20 24
สองคน
แอนก็จะ ไปยาวเห็นบ่
ใช่คือกรุงเทพแล้วก็ไปเหนือ
24 24เดี๋ยวสิพาย มันย้ายไปกรุงเทพ
17ที่สอง อ๋อเออ17
บ่
ABA กันลาหมายถึงว่าหลังจาก17 คือ18อ่ะหอด24ก็ค่อยสิ
ข่อยว่า เก็บ 24แต่